มาแล้วแม่จ๋ากับ Age Lock True Face p ป p t i d e Retinal Complex ซึ่งในส่วนของสินค้าตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่าช่วยในเรื่องของริ้วรอยได้อย่างอยู่หมัดเลยค่ะทุกคนหากใครนะคะที่อยากมีผิวที่สดใส เปล่งประกายอย่างเป็นธรรมชาตินะคะบอกเลยว่า a g e l o c True Face Peptide Retinol Complex เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ตอกโจทย์แบบสุดๆทุกคนเพราะว่าสิ่งนี้นะคะจะเป็นทางออกที่แสนจะส่งประสิทธิภาพแต่ว่ามาคู่กับความอ่อนโยนแบบสุดๆที่ผิวของทุกคนนะคะรอคอยค่ะ หลายๆท่านนะคะอาจจะเคยมีประสบการณ์นะคะผิดหวังกับเรตินอลตัวอื่นๆมาก่อนนะคะแบรนด์ไหนนะคะที่มีประสิทธิภาพดีก็มักจะระขายเครื่องส่วนแบรนด์ไหนที่ไม่ละขายเรืองแน่นอนก็ใช้แล้วไม่เห็นผลค่ะแต่พอกันทีนะคะสำหรับปัญหานี้นะคะเพราะว่านูสกินของเรานะคะขนเทคโนโลยีเอชล็อกมาจัดหนักจัดเต็มให้กับทุกท่านแล้วให้กับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นั่นเองค่ะโดยสูตรที่พัฒนามาจากเทคโนโลยีแบบถ่ายที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครนะคะเสริมด้วยเทคโนโลยี AI ที่สําคัญนะคะยังได้รับการพิสูจน์ทางคลินิกอีกด้วยค่ะนี่นะคะคือผลิตภัณฑ์ที่สามารถทํางานได้อย่างหลากหลายและทรงประสิทธิภาพนะคะที่สําคัญยังเห็นผลลัพธ์อย่างชัดเจนและรวดเร็วได้อีกด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์นี้นะคะจะทํางานนะคะร่วมกับกระบวนการผัดเซลล์ผิวตามธรรมชาติค่ะเพื่อช่วยลดเลือนสัญญาณความเสียหายของผิวนะคะสัญญาณแห่งริ้วรอยได้อย่างชัดเจนค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูขุมขนนะคะจุดด่างดานะคะริ้วรอยปัญหาสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอรวมไปถึงความชุ่มชื้นนะคะก็สามารถช่วยได้ทั้งหมดเลยค่ะที่สําคัญนะคะสูตรนี้นะคะยังพัฒนามามีความอ่อนโยนนะคะไม่ซ้ำใครและไม่ระคายเคืองผิวอีกด้วยค่ะ ก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะไปชมประสิทธิภาพกันนะคะของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะนัดอยากจะพาทุกๆคนนะคะมาทําความรู้จักคําว่าเรติโนเลตินอยอะไรต่างๆนานาที่ทุกคนเคยได้ยินกันมานะคะว่าไอสิ่งนี้เนี่ยมันคืออะไรค่ะด้วยสไลด์นี้นะคะที่เรียกว่าเรตินนยรูปแบบโมเลกุลต่างๆนั่นเองค่ะสําหรับคําว่าเรติโนนะคะสําหรับใครที่ยังไม่เคยได้ยินเลยเนี่ยคําว่าเรตินอยเรตินอยเนี่ยคือคําใหญ่ ทั้งหมดเลยนะคะที่รวมทุกโครงสร้างทุกโมเลกุลของไอผลิตภัณฑ์ กรดวิตามินเอตัวนี้เนี่ยเข้าไว้ได้กันอ่าตัวใหญ่ของเขาที่สุดเลยเนี่ยตัวแม่เขาเลยเนี่ยทุกคนที่เป็นโครงสร้างหลักเนี่ยเขาจะเรียกว่ากรดวิตามินเอหรือว่าเลติโนอิกแอซิดตัวนี้นั่นเองค่ะจะเป็นโมเลกุลที่สามารถออกฤทธิ์ให้กับผิวของเราได้เลยนะคะแต่ว่าผลิตภัณฑ์โครงสร้างนี้หรือว่าโมเลกุลนี้เนี่ยทุกคนมันมีฤทธิ์แรงมากแน่นอนว่าพอแรงมากมันตามมาด้วยความราคายเคืองค่ะเพราะฉะนั้นตัวเลติโนอิกแอซิดตัวนี้เนี่ยเขาจะจํากัดอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในรูปแบบของยาเท่านั้น ะะดังนั้นเองค่ะทางนักวิทยาศาสตร์นะคะจึงได้มีการพัฒนาโครงสร้างค่ะเอาไปปรับปรุงฟงสร้างใส่เป็นโมเลกุลต่างๆขึ้นมานะคะได้ออกมาเป็นโมเลกุลต่างๆอีกมากมายอาทิเช่นเรตินนลดีไฮด์นะคะหรือที่เราจะเรียกสั้นๆกันว่าเรตินนลนั่นเองค่ะโดยที่ตัวเรตินนลตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้ ขั้นตอนในการเปลี่ยนเป็นเลติโนอิกแอซิดตัวนี้เนี่ยเพียงแค่1ขั้นตอนเท่านั้นค่ะประสิทธิภาพสูงสุดในทุกๆุกโมเลกุลของเลตินอย์เลยค่ะแต่ยังเหมือนเดิมค่ะก็คือประสิทธิภาพสูงเนี่ยตามมาด้วยความราคายเคืองนั่นเองค่ะรูปแบบที่ออกฤทธิด์ได้นจะต้องเป็นเลติโนอิกแอซิดเท่านั้นนะคะทุกคนแต่ว่าโมเลกุลต่างๆที่เขาพัฒนาขึ้นมาเนี่ยพัฒนาขึ้นเพื่อให้เขาเนี่ยไปเปลี่ยนเป็น เลติโนอิกแอซิดในร่างกายเราเพื่อลดอาการระคายเคืองนั่นเองนะคะโดยที่จะออกมาเป็นโครงสร้างรูปแบบต่างๆและมีความอ่อนโยนแตกต่างกันไปค่ะในส่วนถัดมาจะเป็นในตัวเรติโนลค่ะทุกคนที่ทุกคนได้ยินกันดีนะคะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่มีความนิยมได้รับความนิยมสูงสุดในท้องตลาดสกินแคร์ของเราเลยค่ะซึ่งตัวเรติโนลตัวนี้นะคะจะถูกเปลี่ยนเป็นเรติโนอิก แอซิดใน2กระบวนการทางร่างกายของเราค่ะและตัวสุดท้ายนั่นคือตัวเรตินิลเอสเทอร์ค่ะตัวนี้นะคะจะพบได้ตัวที่ใช้บ่อยๆเนี่ยจะเป็นตัวเรตินิลปาเมเตนั่นเองนะคะซึ่งเปลี่ยนเป็นเรตินอิกแอซิดเลยด้วยการใช้3กระบวนการเพราะฉะนั้นแล้วนะคะถ้าเรียงลําดับความแรงของประสิทธิภาพเนี่ยตัวเรตินอลดีไฮดก็จะมีประสิทธิภาพแรงที่สุดแต่ว่ามีโอกาสเกิดการรขยเขืงได้สูงค่ะเรตินอลเนี่ยลงลงมาอีกนิดนึงแต่ว่าความ อ่อนโยนเนี่ยสูงกว่าก็เลยจะได้รับความนิยมในวงการสกินแคร์ของเรานั่นเองค่ะในส่วนถัดไปค่ะทุกคนนะัดจะพาทุกคนมาดูเจ้าสินค้าของเราตัวนี้แล้วค่ะนั่นก็คือ Age Lock t w o Face นะคะแบบ Thai Retinal Complex ของเราค่ะเรามาดูกันว่าจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะมีอะไรบ้างแน่นอนนะคะว่าเรามีเรตินอลอยู่แล้วเพราะว่าชื่อเขาบอกว่าเป็นเรตินอลใช่ไหมคะแต่มันไม่ได้มีเพียงเท่านั้นค่ะทุกคนเพราะว่าครั้งนี้นะคะ ความทรงพลังของเราเนี่ยคือเรามีเลติโนและเปปไทอยู่ในขวดเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นแบบที่พี่จิบอกเมื่อสักครู่เลยค่ะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวตั้งแต่คนที่อายุ25ขึ้นไปนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาริ้วรอยจุดด่างดำรูขุมขนความชุ่มชื้นทุกอย่างขวดนี้อยู่หมัดแน่นอนในขวดเดียวค่ะและที่สําคัญนะคะนอกจากจะพัฒนามาด้วยทรงประสิทธิภาพแล้วยังมีความอ่อนโยนอีกด้วยค่ะรูปแบบแอดวานซ์ของเปปไทนะคะที่คิดค้น โดย AI พัฒนาโดย AI นะคะทําให้บวกเสริมประสิทธิภาพกับเลติโนคอมเพล็กซ์ไปแล้วนะคะทําให้ได้ประสิทธิภาพที่สูงข,ขึ้นแต่อ่อนโยนมากขึ้นซึ่งแค่ประสิทธิภาพสูงขึ้นแล้วอ่อนโยนกว่าทุกคนเท่านี้เราก็แบบเป็นจุดขายที่แบบ โคตดีมากแล้วในตลาดของเราเพราะอย่างที่นัดบอกไปว่าเลตินอ่ะยิ่งมันแรงมันยิ่งราคาเครื่องถูกไหมคะแต่เราอ่ะพัฒนาสูตรโดยการใช้เทคโนโลยีทุกอย่างมันลงการทําให้ประสิทธิภาพมันดีขึ้นแต่ความอ่อนโยนเรามาควบ คู่กันนะคะเพื่อที่จะให้ตอบโจทย์ผู้ใช้งานของเราทุกท่านนะคะที่สําคัญนะคะเทคโนโลยีที่ขาดไม่ได้เลยตัวโตโตของเรานั่นก็คือเทคโนโลยี Edge Lock Blend นะคะที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ New Skin นั่นเองนะคะหนึ่งเดียวไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนไม่มีใครสามารถลอกเลียนแบบเราได้นะคะเสริมทั้เข้าไปอีกในการช่วยจัดการปัญหาผิวอย่างตรงจุดในเรื่องของริ้วรอยนะคะจากต้นตอของปัญหา และที่สำคัญที่สุดนะคะยังมีผลการศึกษาวิจัยทางคลินิกของผู้ใช้จริงนะคะที่เริ่มเห็นผลตั้งแต่1สัปดาห์แรกหลังจากการใช้งานค่ะทุกคนมาขนาดนี้แล้วอยากจะได้เห็นคำว่าสุดยอดในช่องแชทมาแบบรัวๆๆๆๆให้มันสมกับคำว่าสุดยอดของผลิตภัณฑ์ของเราจริงๆทุกคน ในส่วนถัดไปนะคะนัดจะพาทุกคนมาดูคุมพลังกันนะคะของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะแบบไทรอยเตนอลคอมเพล็กซ์ของเรานะคะว่าไอที่นัดบอกว่ามันสุดยอดอะมันสุดยอดเพราะอะไรอ่าอย่างที่นัดบอกไปว่าตัวแรกเลยเนี่ยมีเลติอลแล้วทุกแบงก์ก็มีเลติอลเหมือนกันถูกไหมคะเราก็มีเลติอลค่ะและเลติอลของเราเนี่ยเป็นโมเลกุลที่มีความเสถียรสูงด้วยนะคะทุกคนจะช่วยจัดการกับปัญหาของริ้วรอยแห่งวัยได้แบบองค์รวมครบทุกองค์เลยนะคะและที่สําคัญไปกว่านั้นค่ะทุกคนนอกจากเราจะมี เลแล้วเนี่ยเรายังมีอีกหนึ่งโมเลกุลที่สำคัญนะคะที่เรียกว่าเลติโนอิกแอซิดเอสเทอร์ค่ะซึ่งไอโมเลกุลตรงนี้อ่ะทุกคนเขาจะช่วยเสริมประสิทธิภาพของเลติโนเข้าไปอีกค่ะเพราะว่าโมเลกุลตัวนี้ค่ะเขาเป็นโมเลกุลที่ให้ประสิทธิภาพเท่ากับเลติโนแต่ว่าอ่อนโยนมากกว่า อ่าให้ประสิทธิภาพเท่ากาันแต่อ่อนโยนมากกว่าอีกค่ะทุกคนเขาเรียกว่าเป็น next generation retinoid อ่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะแน่นอนว่า no skin ของเราไม่พลาดใส่ผสมเข้ามาด้วยค่ะเพื่อให้การออกฤทิ์นเนี่ยดียิ่งขึ้นไม่พอค่ะทุกคนที่เหนือไปกว่านั้นยังมีเทคโนโลยีเปปไทด์ที่เสริมด้วย AI ซึ่งเทคโนโลยีเปปไทด์ตัวนี้ถามว่าทาอะไรเขาทําหน้าที่ทวีคูณประสิทธิภาพของเรตินนล ใช้คำว่าทวีคูณนะคะทุกคนเพราะว่ามันทำให้เลตินอลเนี่ย คุณสมบัติเพิ่มขึ้นเป็นอีกเท่าตัวเป็นอีกเท่าตัวที่ทําให้ประสิทธิภาพในการจัดการกับปัญหาริ้วรอยแบบครบองค์ตรงเนี้ยสองมันค่าที่ทุกคนเห็นตรงเนี้ยให้มันได้ผลดียิ่งขึ้นอ่าทุกคนฟังมาถึงตรงนี้เลติโนแล้วหนึ่งมีเลติโนอีกแอซิดมาอีกมีเทคโนโลยีแป๊ไทยมาอีกแต่ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงค่ะเพราะประสิทธิภาพที่ทรงพลังขนาดนี้ยังมาพร้อมกับสารสกัดของโจโตบาและ4 t b ทนะคะซึ่งเป็นสารสกัดที่จะ ช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมนะคะคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะช่วยให้ผิวของเรานะคะสงบและแข็งแรงขึ้นพร้อมสําหรับการบํารุงผิวพร้อมสำหรับการขัดเกลาตามธรรมชาติของประสิทธิภาพของเรตินอลค่ะและตกทายด้วยเทคโนโลยีสูงสุดที่ไม่มีใครสามารถลอกเลียนแบบเราได้ค่ะทุกคนนั่นก็คือเทคโนโลยี Age Lock Blend นั่นเองค่ะเอกสิทธิ์เฉพาะของ n ู Skin นะคะที่ช่วยจัดการ กับปัญหาริ้วรอยจากต้นต่อนะคะเพื่อรักษาความอ่อนเยาว์และคืนความสดใสให้กับผิวของคุณพูดมาขนาดนี้แล้วว่าทุกคนคําว่าสุดยอดอะคําว่าสุดยอดมันยังไม่พอแลวใช่ปะมันสุดยอดแบบสุดยอดสุดยอด,ด,ยอดที่สุดของคาว่าสุดยอดจะจะให้มงมาลงตรงหน้าขวดน,นี้เลยเอามงลงไปเลยเพราะว่ามันแบบ มันยอดเยี่ยมแล้วอะทุกคนแล้วทุกคนคิดดูดิว่าประสิทธิภาพมันมากขนาดนี้อะเพราะฉะนั้นแบบที่พี่จิบอกเลยนะคะว่าตลาดเลติอนทุกวันนี้มันใหญ่มากคนที่ใช้เลติอนมีเยอะมากและยังมีคนที่ยังไม่ได้ใช้เลติอนแต่ว่ามีปัญหาผิวมีปัญหาเรื่องริ้วรอยมีปัญหาเรื่องความกระจ่างใสเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนเลติอนขวดนี้ขายได้กับทุกคนจริงๆ ทุกคนพลาดไม่ได้ไปลองใช้ดูแล้วก็เอาผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ไปแนะนําให้ทุกคนที่คุณรู้จักใช้คุณอยากให้ใครที่เมผิวสวยคุณอยากให้ใครมีผิวอ่อนเยาว์คุณแนะนําให้เขาใช้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะในส่วนถัดไปค่ะเราจะพาทุกคนไปดูในส่วนของการใช้งานนะคะทุกคนใช้งานง่ายง่ายง่ายง่าเลยง่ายกว่าน,นี้ไม่มีอีกแล้วเพราะใช้งานแค่วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นค่ะวันละหนึ่งครั้งในเวลากลางคืนง่ายมากทุกคน ขั้นตอนเดียวไปเลยใน,ในสมมติเวลาเราล้างผิวเสร็จใช่ไหมคะล้างหน้าเสร็จแล้วเราใช้โทนเนอร์ปรับสภาพผิวเสร็จแล้วใช้ตัวเรตินอลตัวนี้ในเวลากลางคืนแค่นั้นเลยค่ะจบแล้วเราก็เพิ่มความชุ่มชื้นทามจอร์ไลเซอร์ทาอะไรของเราไปจบเลยแค่นี้เองค่ะ ผิวสวยแล้วได้หมดเลยปัจจุกีนนี้ที่เรามาคุณได้หมดเลยภายในเวลากลางคืนแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองค่ะและเพื่อประสิทธิภาพที่สูงสุดถ้าใครอยากจะบำรุงในส่วนของคอลลาเจนของริ้วรอยแบบจัดเต็มเต็มแม็กซ์เลยนะคะให้ใช้ควบคู่กับผลิตภัณฑ์ Two Face Essence Ultra เท่านี้เองค่ะง่ายไหมทุกคนถ้าง่ายพิมพ์เขามาง่ายเข้ามาให้นัดในช่องแชทหน่อยง่ายมากจริงๆเพียงแค่นี้เองผิวสวยใสไรริร้วรอยได้กลับมาแล้วนะคะ ในส่วนถัดไปนะคะอยากจะให้ทุกคนมาดูนะคะสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นอ่ะเรามาดูในส่วนของผลการทดสอบกันแน่นอนนะคะผลิตภัณฑ์ที่ดีเชื่อถือได้ต้องมาพร้อมกับผลการทดสอบทางคลินิกในผู้ใช้งานจริงนะคะและนูซิงของเราค่ะได้ทําการศึกษานะคะในผู้ใช้จริงโดยผู้เข้าร่วมนะคะจํานวนสามสิบคนถ้าผลิตภัณฑ์นะคะเป็นเวลาต่อเนื่องกันแปดสัปดาห์ค่ะและแปดสัปดาห์นะคะที่ทุกคนเห็นตัวเลขต,ตัวใหญ่ตรงนี้นี่คือผลลัพธ์ การใช้งานเพียงแค่1สัปดาห์ทุกคนเห็นตัวหนาตอนนี้ไหมคะ1สัปดาห์เท่านั้น1สัปดาห์เท่านั้นนะคะแต่กว่า80%ของผู้เข้ากราฟการทดสอบเห็นการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด 80กว่าเปอร์เซ็นทุกคนเห็นหมดเลยว่าภายในหนึ่งสัปดาห์ผิวของเขาเปลี่ยนไปเลยไม่ว่าจะในเรื่องของความดูสดชื่นขึ้นนะคะรู้สึกผิวสบายรู้สึกผิวแข็งแรงรูมผลกระชับขึ้นผิวดูสดชื่นขึ้นดูสดใสขึ้นหนึ่งสัปดาห์เห็นผลแล้วทุกคนเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่นัดอยากจะให้ทุกคนย้าว่าหนึ่งสัปดาห์มันเห็นผลแล้วแล้วพอเราใช้ต่อเนื่องไปแปดสัปดาห์ทุกคนลองดูตัวเลขตรงนี้ค่ะ หนึ100่งร้อยเต้อย้าสเ็ซ็้าสิ็ซ็ตัวเลขตรงนี้มันแสดงให้เห็นอะไรรู้ไหมคะทุกคนมันแสดงให้เห็นว่าผลิตภัณฑ์อนะมันเห็นผลกับทุกคนกับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วอะ่ะทุกคนต้องไปลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนจะพลาดไม่ได้เป็นอันขาด ดูนะคะว่าหนึ่งร้อยคนเห็นว่าผิวของพวกเขาเนี่ยแลดูอ่อนเยาว์และแลดูเต่งตึงขึ้นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นแปลว่าอะไรทุกคนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นแปลว่าทุกคนที่เข้ารับการทดสอบเห็นผลตรงกันว่าผิวของพวกเขาแลดูอ่อนเยาว์และแต่งตึงขึ้นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นของผู้เข้าทดสอบเห็นด้วยว่าริ้วรอยของพวกเขาเนี่ยแลดูตื้นขึ้นหรือว่าจางลง ทุกคนเขาเห็นผลนะทุกคนที่เขาทดสอบเขาเห็นผลมาแล้วแล้ววายนอททำไมเราถึงจะไม่เห็นผลถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยอย่าดูแต่ตัวเลขตรงนี้นะคะเราเองก็จะต,ต้องเป็นหนึ่งในร้อเปอร์ซนี้ที่มีภาพ before After ของเราเพื่อที่จะเอาสินค้าตัวเนี้ยไปบอกต่อไปขยายองค์กรไปขยายธุรกิจของเราแล้วก็ทำให้เป้าหมายฝั่งฝันของเรานีมันเป็นจริงได้ด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะทุกคนนอกจากนี้ยังมีในส่วนของข้อมูลนะคะการวัดโดยเครื่องอีกด้วยนะคะอันนี้จะเป็นตัวเลขที่ได้มาจากเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์นะคะที่เป็นตัวเลขนะคะว่าหลังจากที่การใช้งานไปแล้วเนี่ยมีลักษณะการเพิ่มขึ้นของผิวเนี่ยเป็นอย่างไรจากการทดสอบโดยเครื่องนะคะซึ่งเห็นผลอย่างชัดเจนเช่นเดียวกันนะคะว่าผิวเนี่ยมีความยืดหยุ่นสูงขึ้นถึง 6 4นะคะก็คือขึ้นไปเกินครึ่งเลยนั่นเองต้องบอกว่าผลการทดสอบมาทุกคนตัวเลขมันแบบมันโคตรว้าวอะ่ะตอนนั้นเห็นครั้งแรกแล้วแบบอู้ตื่นเต้นยังตื่นเต้นไเลยอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ก็ได้มาเล่าแล้วนะคะ ในส่วนถัดไปยังไม่จบค่ะใครที่เป็นสายผลการทดลองเดาไปดูผลการทดสอบกันต่อเลยนะคะเราจะได้มีผลไปอวดชาวบ้านชาวเมืงเองกันเยอะๆเลยทุกคนนี่นะคะในส่วนของอันนี้นะคะก็จะเป็นผลการทดสอบอีกเช่นกันนะคะเปรียบเทียบขาดในสัปดาห์ที่1 2 4และ8นะคะว่าในแต่ละสัปดาห์เนี่ยเขามีความรู้สึกว่า การทดสอบเนี่ยในส่วนของการเห็นผลในส่วนวต่างๆเนี่ยเขาเพิ่มขึ้นหรือน้อยลงอย่างไรนะคะและอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะตัวเลขสีฟ้าเข่มตรงนี้คือผ่านไปเพียงแค่1สัปดาห์เท่านั้น หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นยังเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสําคัญคือเปลี่ยนนะทุกคนเข้าใจไหมครับเปลี่ยนเลยอะว่าเนี่ยมันเปลี่ยนขึ้นแบบเท่านั้นเท่านี้ปเปอร์เซ็นต์แล้วมันก็ค่อยๆขยับสูงขึ้นไปในแต่ละสัปดาห์จนกระทั่งจนถึงสัปดาห์สุดท้ายและนั้นบอกเลยนะคะว่าเนี่ยเดี๋ยวนราจะให้ทุกคนดูอันนี้คือเป็นหัวข้อเรื่องริ้วรอยความเฟิร์มความเด้งผิวโดวยรวมถัดมาอีกหน้าหนึ่งจะเป็นเรื่องความสว่างความเรียบเรียงความกระจ่างใสความชุ่มชื้นเพิ่มขึ้นทุกหัวข้อ เนี่ยความสว่างกระจ่างใสความสม่ำเสมอของสีผิวแบบนะะี้ค่ะเนี่ยการปรากฏของรูขุมขนหรือสภาพผิวโดยรวมอย่างที่นัดบอกไปคือมันช่วยทุกหัวข้อทุกเรื่องเลยคุณอยากได้ผลเรื่องอะไรเอามาเลยเรามีให้หมดความสม่ำเสมอสีผิวก็มีจุดด่างดาก็มีรูขุมขนก็มีริ้วรอยก็มีความกระชับความชุ่มชืม้นความเฟิรม์มเรามีให้หมดตอบโจทย์ได้ในขวดเดียว มันจะมีอะไรที่มันแบบเลิศไปกว่านี้อีกไหมอะ่ะปังกว่านี้ไม่มีแล้วทุกคนในคิวสามทุกคนต้องได้จัดขวดนี้นัดบอกเลยจริงๆแล้วตัวเลขพวกนี้คือเป็นตัวเลขที่ได้มาจากการทดสอบทางคลินิกนะคะนี่เราไม่ได้เต้ากันเองนะคะทุกคนและเป็นผู้ทดสอบที่ทดสอบผลิตภัณฑ์ตัวนี้จริงๆนะคะอ่ะในส่วนถัดไปเมื่อกี้ดูภาพ ภาพกราฟกันมาเยอะแหละเราดูภาพของจริงกันบ้างส่ปากว่าไม่เท่าตาเห็นของแท้ค่ะทุกคนโดยภาพอันนี้นะคะจะเป็นภาพถ่ายที่มีการควบคุมแสงนะคะจากการทดสอบทางคลินิกเนี่ยเป็นเวลา8สัปดาห์อีกเช่นเดียวกันค่ะแต่ว่าภาพบางส่วนก็จะเป็นภาพที่ถ่ายมาก่อน แปดสัปดาห์นะคะเพื่อให้ทุกคนได้ดูพัฒนาการของผู้เขาเ้าทดสอบตัวอย่างเป็นบางท่านนั่นเองอย่างภาพนี้นะคะผ่านไปเพียงแค่สองสัปดาห์เท่านั้นเองนะคะแต่ว่าเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าริ้วรอยและจุดด่างดำเนี่ยดูจางลงอย่างเห็นได้ชัดภายในเวลาเพียงแค่สองสัปดาห์เท่านั้นสองสัปดาห์เท่านั้นนะทุกคนทุกคนดูภาพ before a f t e อร์ตรงนี้ดิทุกคนว่า นี่มันคือแบบภาพเงินล้านอะหนูเคยได้ยินว้าหนูเคยได้ดยดินผู้แทนก็ชอบเรียกกันน้อคือภาพเงินล้านอะแล้วนี่อะทําไมมันถึงจะไม่เป็นภาพเราทุกคนไม่อยากมีภาพ before after แบบนี้อะคะถ้าใครอยากมีภาพ before after แบบนี้อะทุกคนมันมันพลาดไม่ได้แล้วอะ ORS รอบนี้ที่กําลังจะมาถึงที่กําลังจะเปิดตัวพรีวิวรอบที่กำลังจะมาถึงควรจะต้องเป็นหนึ่งในคนที่ภาพ พวกนี้ก่อนใครอย่าไปรอใช้ต่ภาพที่มันได้จากแ l a เพราะมันเป็นหน้าใครก็ไม่รู้เขาก็าจะอุ้ยคุณไม่ขโมยภาพใครมาก็ไม่รู้ไม่ต้องเราใช้ภาพตัวเราเองภาพมัภาพใครมันก็ไม่ศัจสิทธิภาพเท่าตัวเราถูกปะข้อมูลจากใครใช้มามันก็ไม่ศักสิทธิเท่าตัวเราใช้เองเพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกหนึ่ง โอกาสที่คุณจะพลาดไม่ได้เด็ดขาดดูนะคะใช้เพียงแค่2สัปดาห์เท่านั้นนะคะทุกคนแต่ว่าในส่วนของริ้วรอยเนี่ยจางลงอย่างเห็นได้ชัดจุดด่างดําตัวนี้คือหายไปเลยหายเหมือนรีทัดไปเลยทุกคนเนี่ยสสัปดาห์ไปแล้วหายไปแล้วหลังจะใช้งาน4สัปดาห์นะคะความกระจ่างใสเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะในส่วนของจุดด่างดําตรงนี้เนี่ยก็จางลงทุกคนดูนะคะและนี่คือหลังการใช้งาน8สัปดาห์ผิวสว่างเหมือนเปิดไฟอะทุกคน ใครไม่หยาบได้กับผิวแบบนี้ทุกคนต้องมาแล้วจริงๆเนี่ยดูนะคะความสม่ำเสมอของสีผิวตรงนี้น่ะที่เขาเคยมีอ่ะบางคนอาจจะรู้สึกว่าเออตรงนี้เขาไม่เห็นมีจุดด่างดําอะไรเลยบางคนไม่มีจุดด่างดํานะคะแต่สีผิวเนี่ยไม่สม่ำเสมอกันเลเทอโรตัวนี้ช่วยได้อีกเช่นเดียวกันทําให้สีผิวเนี่ยสว่างขึ้นนะคะแล้วก็มีความสม่ําเสมอขึ้นโดยรวมด้วยค่ะที่สําคัญนะคะยังทําให้ผิวของเราเนี่ยสุขภาพดีแล้วก็มีสัญญ,ญาณของความอ่อนเยาว์เพิ่มขึ้นอีกด้วยหลังจากการใช้งาน แปสัปดาห์ค่ะอ่ะมาในส่วนถัดไปนะคะเรามาดูอย่างที่นัดได้บอกไปว่าเลติโนลเนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ทั่วท้องตลาดเลยเพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะทางนูสกินของเรานะคะก็ได้มีการ ทำข้อมูลนะคะคอมเพลตระหว่างเลติโนของเรานะคะ True Face เปปไทด์เลติโนคอมเพล็กซ์ตัวนี้นะคะกับผลิตภัณฑ์แบรนด์ชั้นนําในท้องตลาดนะคะยกตัวอย่างมา6แบรนด์นะคะทุกคนจะเห็นได้เลยนะคะว่าเลติโนในท้องตลาดนะคะที่เขามีเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยก็จะเป็นเลติโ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 นและเลติโนถูกไหมอาจจะมีตัวอื่นใส่มาบ้างยิบย่อยแต่ไม่มีตัวไหนเลยที่ใช้เลติโนคอมเพล็กซ์แบบท,ที่โนสกินใช้อันนี้จะขายข้อแรกแล้วนะ เราใช้เป็นเลติโนคอมเพล็กซ์ซึ่งเป็นเลติโนแล้วหนึ่งใช่ไหมแล้วยังไปรวมกับไอผลิตภัณฑ์โมเลกุลประสิทธิภาพสูงที่มีความอ่อนโยนอันนั้นอีกเพื่อให้คุณน่ยได้ทั้งประสิทธิภาพของเลติโนที่สมบูรณ์แบบและมีความอ่อนโยนสูงอันนี้ข้อแรกแล้วนะ อย่างที่สองค่ะเรามาดูหัวข้อเปปไทด์จะเห็นได้ว่าอ่ะก็มีบางแบรนด์ที่มีเปปไทด์แต่บางแบรนด์ก็ไม่มีซึ่งของเราเนี่ยก็มีเปปไทด์เช่นกันแต่ความพิเศษของเปปไทด์เราคืออะไรรู้ไหมคะทุกคนความพิเศษของเปปไทด์เรามันคือเปปไทด์ที่พัฒนาโดยเทคโนโลยี AI ไอแล้วมันเป็นเปปไทด์ที่มีความใกล้เคียงกับเปปไทด์ที่อยู่ในผิวของเราเพราะฉะนั้นอ่ะจํานวนที่เยอะมันไม่สําคัญเพราะว่าของเรามันเด่นคุณาภาพแบบเน้นๆไปเลยอ่า ใส่สิบตัวแต่มันไม่ได้ผลไปก็เท่านั้นสู้ใส่ตัวเดียวแล้วให้มันได้ผลแบบจังๆเป๊ะๆชึกไปเลยเอาแบบตรงจุดเข้าเป้าสิคะแนนถูกไหมคะ อย่างที่สามค่ะในส่วนของสารสกัดตัวอื่นๆอ่าบางคนเขาก็มีใส่หน้าใส่นี่วิตามินเซราไมาอะไรว่าไปในส่วนของเรานะคะที่มีสารสกัดโจโจบาและ4ีทีบีที่จะช่วยปอบประโลมผิวของเราและในความชุ่มชื้นอันนั้นก็ว่าสุดยอดแล้วนะแต่สิ่งที่สุดยอดกว่าทุกคนที่มันไม่มีใครในโลกนี้จะเป็นเหมือนเราได้แล้วอะนั่นคือตัวหนาหนาตรงนี้ค่ะคือเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า age lock blend นี่ยังคนเป็นอีกหนึ่งสุดยอดเทคโนโลยีทุกคนที่มันไม่มีใครลอกเลียนแบบเราได้ต่อให้เราไปคอมแพ้อีกร้อยอีกพันแบรนด์ทั่วทของตลาดมันก็ไม่มีใครที่มีเทคโนโลยีนี้เหมือนเราเพราะว่านี่มันคือเอกสิทธิ์เฉพาะของเราแล้วนี่มันคือเอกสิทธิ์ที่จะช่วยจัดการปัญหาของต้นตอได้แบบต้นตรงจัดการปัญหาต้นตอของรื้อรอยได้แบบตรงจุดเพราะฉะนั้นแล้วว่าทุกคนถามว่า ทุกคนคิดว่าที่นะ่นนั่งฝั่งหน้าเนี้ใครในท้องตลาดจะสามารถสู้เราได้ไหมใครเบอร์จะมาสู้เราได้ทุกคนแล้วนัดบอกเลยนะคะว่าในเทคโนโลยีที่อัดแน่นมาจัดเต็มขนาดนี้่ราคาที่ได้มาบอกเลยว่าคุ้มคําเดียวเลยคุ้มคุ้มสุดๆคุ้มเหรือจะคุ้มกับหน้าใสๆผิวสวยๆกับการตลาดกับลูกค้ามหาศาลที่จะรอใช้ผลิตภัณฑ์ของเรากับผลิตภัณฑ์ที่มันสุดยอดมากขนาดนี้บอกเลยว่า ุ้มค่าแบบสุดๆค่ะเพราะว่าบางผลิตภัณฑ์นะทุกคนเขาใส่เลนินอลใส่นู่นนี่นั่นอัดเข้ามาใช่ไหมประสิทธิภาพดีแต่รุนแรงใช้ปุ๊บระคายเคืองใช้ไปได้วันหนึ่งรอไปอีกสามอาทิตย์ค่อยไปใช้อีกทีหนึ่งรอไปอีกสามอาทิตย์ถึงจะมาใช้ได้อีกรอบหนึ่งเพราะอะไรเพราะมันรุนแรงผิวต้องปรับตัวแต่พอมันมาเป็นของเราทุกคนไม่มีค่ะสามารถใช้แบบสกินแคร์ทั่วไปได้เลยโดยที่คุณสามารถได้ประสิทธิภาพตรงนี้ไปแบบเต็มเต็ม นี่คือความสุดยอดที่นักวิทยาศาสตร์ของเราอ่ะทำให้เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ของเราอ่ะมันโดดเด่นแล้วมาสุดยอดมากกว่าท้องตลาดส่วนบางผลิตภัณฑ์ค่ะเคลมโอ้ยออนโยสามารถใช้ได้เลยเป็นแบบเดล y สกินแคร์แต่เกิดอะไรขึ้นใช้ไปสามวันสามอาทิตย์สามเดือนสามปีไม่เห็นผลเลยใช้เหมือนไม่ใช้เหมือนเอาน้ำเปล่ามาทานหน้าใช้ไปทำไมอแต่นสของเราไม่มีปัญหาแบบนั้นค่ะพราะภาพเมื่อกี้นี้พิสูจน์แล้วทุกคนเห็นแล้ว สอาทิตย์โอ้โหเปลี่ยนแปลงเหมือนไปดึงหน้ามาเออแต่เราสามารถจบได้ได้วยแค่ขวดนี้ขวดเดียวเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนต้องได้ลองนะัดบอกเลยทุกคนต้องได้ลองในพรีวิวรอบนี้จริงอ่ะมาในส่วนถัดไปค่ะไม่รอช้าเราพบกับส่วนของคําถามที่พบบ่อยกันบ้างนะคะสําหรับข้อแรกนะคะอาจจะมีคนสงสัยว่าผิวอเบาบางแพ้ง,ง่ายเนี่ยสามารถใช้ตัว a g o o Face p e p t i d e r e t i n o l complex ได้หรือไม่ อ่าได้หรือไม่คําตอบในข้อนี้นะคะต้องตอบว่าทางสูตรของเรานะคะได้มีการพัฒนาสูตรอย่างที่นัดบอกนะคะว่าเรามีการใส่โจโจบาและสีทีบีเข้ามานะคะเพื่อช่วยในเรื่องของการปอกประโลมผิวนะคะก็จะสามารถใช้ได้นะคะแม้ผิวแพ้ง่ายก็ตามแต่อย่างไรก็ตามนะคะเรื่องของอาการแพ้เนี่ยมาเป็นเรื่องของปัจเจกสําหรับท่านใดน,นะคะที่มีความกังวลนะคะก็สามารถปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญก่อนใช้งานได้นะคะ ในส่วนถัดไปค่ะมีคนถามเยอะแน่นอนในส่วนของข้อนี้ว่าเลติอนในเอชล็อกท f a ฟสเปปไทเลติ t นคอมเพล็กตตัวเนี้มีความเข้มข้นเท่าไหร่เพราะคําถามข้อเนี้ยมันเป็นจุดขายที่แบรน์ในท้องตลาดมากมายเหลือเกินหยิบขึ้นมาใช้ในการใส่เปอร์เซ็นต์ในส่วนนี้นะคะทางรนสกินต้องแจ้งเลยนะคะว่าเราจะไม่มีการเปิดเผยเ,เ,เปอร์เซ็นต์ของเลติโนที่ใส่ในสูตรนี้เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่า เรตินอลของเราเนี่ยเราไม่ได้ใช้เปอร์เซ็นต์เพื่อเป็นจุดขายค่ะทุกคนจุดขายของเราคือประสิทธิภาพและผลลัพธ์ที่ทุกคนพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองเลยตั้งแต่1สัปดาห์แรกที่ใช้งาน เราไม่จําเป็นต้องเอาเปอร์เซ็นต์มาพูดกันค่ะเพราะว่าสูตรของเราอ่ะทุกคนมันเป็นเลติโนคอมเพล็กซ์มันใส่ทั้งเลติโนมันใส่ทั้งตัวเอสเทอร์ลงไปเพื่อเสริมประสิทธิภาพกันและมันยังมีการใช้เทคโนโลยีเปปไทด์เข้ามาเพื่อทวีคูณประสิทธิภาพของเลติโนอีกเพราะฉะนั้นเราจะเอาเรื่องเปอร์เซ็นต์เลติโนมาคุยกันในผลิตภัณฑ์ของนูสกินเอชแล้วของเราไม่ได้ ทางเรานะคะจึงไม่มีการเปิดเผยเปอร์เซ็นต์ของตัวเลตินอลที่ใช้นะคะแต่อย่างไรก็ตามอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะคะผลการทดสอบทางคลินิกแล้วนะคะว่าเปอรปริมาณของสารสกัดสารสำคัญทุกตัวที่เราใส่เข้าไปนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเลตินนลนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเอสเทอร์หรือเปปไทด์นะคะ ทุกอย่างใส่ในปริมาณที่สามารถเห็นผลได้นะคะพิสูจน์แล้วนะคะด้วยการทดสอบทางคลินิกจากผู้ใช้งานจริงนั่นเองสามารถไว้วางใจในส่วนนี้และนําผลิตภัณฑ์นะคะไปบอกต่อหรือว่าทดลองใช้ได้ตัวเองนะคะเพื่อให้ท่านมีภาพเงินหลานเป็นของตัวเองได้เลยค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่ฟังข้อมูลมาถึงหน้านี้แล้วนะคะเก็บความตื่นเต้นไว้ไม่ไหวนะคะตื่นเต้นจนลืมข้อมูลทั้งหมดไปแล้วนะคะสามารถแคปหน้าตอนนี้เก็บไว้ได้เลยนะคะเพราะว่านี่นะคะจะเป็นข้อมูลสรุปนะคะของผลิตภัณฑ์นะคะ Age Lock 2 Phase นะคะเปปไทด์ Retinal Complex นั่นเองค่ะทรงพลังด้วยกันร่วมเอาเทคโนโลยีของเปปไทด์และเรติโนไวใน ขวดเดียวนะคะสามารถมีทั้งรูปแบบของแอดวานเปปไทด์นะคะที่คิดค้นโดย AI นะคะและเลติโนคอมเ็กซ์ที่อ่อนโยนกว่าแต่ให้ประสิทธิภาพที่สูงกว่านะคะจัดการปัญหาผิวอย่างตรงจุดนะคะเสริมทับด้วยเทคโนโลยี Age Lock Blend นะคะเอกสิทธิ์เฉพาะของ n ู s กินและมีผลลัพธ์อันน่าทึ่งจากการทดสอบทางวิจัยทางคลินิกนะคะได้เห็นผลจริงนะคะแล้วก็เริ่มเห็นผลตั้งแต่สัปดาห์แรกที่ใช้งานเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะทุกคนเตรียมพร้อมต้อนรับผิวสดใสนะคะตั้งแต่วันนี้นะคะด้วยผลิตภัณฑ์ AgeLock True Face Peptide Retinal Complex ด้วยกันเถอะค่ะ